เบื่อแห้งมันแกะยากไหมมองนี่แกะจนเจ็บเล็บโอ้ยจุ่มกินทั้งเปลือกโลดเบิ้งบาน สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับของกินดีอร่อยดีนะครับผม โอ้ย มื้อนี้กว่าสิได้เฮ็ดคลิปครับผม เดี๋ยวกินเสร็จแล้วดีก็สิ ไปเบิ่งไข่มดแดงครับผม ใครเข้ามารับส้มแล้วก็ เด้อครับผมฝากกดไลค์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับผมแจ้งเตือนด้วยนะครับผม ช่องกินดีอร่อยดีนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครเข้ามารับชมแล้วและใครติดตามของเราอยู่ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าไข้ได้ป่วยขอให้มีเงินมีทองไหลมาเทมานะครับใครมาเข้ามาดูแล้วก็ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับผม ก็ไม่ได้ยากมายครับผมขอแค่กดติดตาม กด subscribe ให้ด้วยครับผมมันมันไม่ได้ยากเลยครับผมขออย่างเดียวอย่าเลื่อนดูเลื่อนเลื่อนแล้วก็เลื่อนขึ้นนี่สิ มันจะมีสีแดงๆครับผมกดติดตามครับกดให้ซื่อๆบ่ต้องเบิ่งกันเลยแค่กดให้ซื่อๆครับผมพ่อแม่พี่น้อง สำนักก็ดีใจแล้วเป็นพระคุณอย่างมากครับผม อ่ะเอาว่าได้เด่นได้หัวครับผม ก็มี อย่างหนึ่งนะครับผมมี เอฟ ซี ถามมาเกี่ยวกับเรื่องดักหนูนะครับว่าบ่วงทำไมดักแล้วมันเอ่อ ไอ้นี่ดีจังอ่ะติดดีจังอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็มันจะมีสูตรเคล็ดลับอยู่อย่างหนึ่งนะครับก็เป็นลวดเราธรรมดานี่ครับแต่เราจะทำให้มันดีดหน่อยเดี๋ยวเราก็จะทำเอ่อคลิปให้นะครับเดี๋ยวทำคลิปสอนไปนะครับเอ่อไม่ได้สอนนะครับอธิบายให้ครับผมอาจบางคนอาจจะดีกว่าเราเก่งกว่าเราด้วยซ้ำครับแต่เราก็คือจะอธิบายให้ที่ เอฟ ซี ถามมานะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูคลิปหน้านะครับผมคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะอัด เอ่อในคลิปอัดจะอัดให้ทำให้ครับผมอ่า ครับวันนี้ก็มาครับผมนี่เลย ส้มตำครับ แม่บ้านแม่บ้านเฮ็ดให้ครับผม กับปีกไก่พวกไก่ไก่ย่างเขาสวนกวางครับผมก็ มาลองกินเบิ่งครับอันนี้ก็เป็น ไข่ลังๆครับผมสองหน่วย จะได้คึกครับผมจะได้ขยันหาหนูเขาว่า หามากินแน่หามาขายเนี่ยครับผมพ่อแม่พี่น้องก็ พอได้พออยากพอกินครับ อันนี้ก็ เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับผมใส่กระเทียมเจียวครับผมแล้วก็ผักกระเทียมบ้านเฮาหรือผักกระถินบ้านเฮาครับไผว่าจังไสก็ว่ากัน แล้วก็นี่ครับผม ไอ้นี่เห็นบ่เห็นบ่ จะเป็นเอ่อจีเขียวมันก็จะดังกรุบกรับกรุบกรับเนี่ย นะครับผมก็จะเป็นมะเขือเทศน้อยครับผมมักกินครับ ก็ ไปเข้ามารับชมแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเด้อครับผมอ่ะบ่ได้เว้าหลายมื้อนี้พอแล้ว เดี๋ยวลูก ลูกเพจชาวเพจ ชาว เอฟ ซี สิรำคาญครับผมมา มากินส้มตำกันเลยครับผม ข่อยว่า สอนมันบ่ถนัดนะ เอาไว้สักสอนหนึ่ง
บอกว่า
มันต้องกินใส่มือเฮ็ดครับผม
แม่
มา นี่เด้อครับผมข้าวเหนียว ร้อนๆครับ ครับนี่ครับผม นี่ครับเห็นว่านี่น้ำโคกครับผม ปกติมันก็ต้องเป็นเนี่ย จังหวะนะครับ ต้องเป็นใน น้ำซ่านี่สินะ น้ำติ๊กห้วยนี่สิ เหลืองๆว่าง่ายๆเบียร์เย็นๆนี่สิครับผม
ตาตา ตาตา ตาแฉ ตาจะหนีนะครับ
ซาลาครับ ใจสิเฮ็ดจังได อยากอัดคลิปลงก็อยากอัด จะให้บ่มีเสียงคือผู้อื่นก็ โอ้เฮาเฮ็ดธรรมชาติบ่ได้เดือดร้อน ครับพี่น้อง
บ้าบอ
นี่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 เบิ่ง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 หยัง นี่เห็นบ่นี่ พ่อแม่พี่น้องนี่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  น้ำส้มตำแซ่บๆเบิ่งฟังเสียงสดได้พี่น้องเอ้ยบังไฟมันสิขึ้น โอ้ย ฉุนคอเลย นี่สดจังซี่ครับพี่น้องลองลองไปเฮ็ดเบิ่งแซ่บ <laughs> ใส่มักกะมักใส่บ่มักกะบ่ว่า มา กินแซ่บๆนำกัน แล้วก็ผมถามว่า เป็นหยังเรือผ่ามันหัว บ่มัดได้จังได๋ผมมันยาวไง จากขนาดพี่น้องเอ้ย คำใหญ่ๆสิไอ้ต้น เงาเงา โอ้ยเผ็ดเลยพริกยี่สิบเม็ดเลยพี่น้อง แดงจึงๆ พี่น้องเลย อืม อืมกินมา อืม แซ่บ อืม มือแซ่บ อืม มือพี่ ก็เมียน้อง อืม แดงจริงๆ หลายขนาด ไป อืม สอนในมือเนี่ยครับ ไป อืม จับจับจับ อืมต้นน้ำ
ทำพิธีให้หรือยังครับ
อืม
ทำพิธีหรือยังครับ
อืม อืม มึงไงอ่ะ ไป ทั้งเผ็ดทั้งร้อน อืม นี่พี่น้อง มะเขือ พ่วงน้ำอืม น่าไป อืม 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 ครับ ไป มะนาวพี่น้อง อืม ก็ว่า มึงจะไปทำทำไมจิ๊บ ว่าผม นี่สิมึงสิไปเฮ็ดหยังจิ๊บเฮ็ดได้มึงก็บ่ดังดอกเฮ็ดได้ก็บ่มีคือเขาดอก ก็บอกว่าโอ้ยข่อยบ่ได้หวังมีหวังดัง ว่าสิ มึงสิเฮ็ดเฮ็ดหยังเอา เฮ็ดไว้เวลาข่อยสิใกล้ตายข่อยสิได้เบิ่งว่าอย่างน้อยข่อยก็ได้ออกกล้องอยู่ ความฝันเนาะ ในในชีวิต คนเฮา ครั้งหนึ่ง ฝันว่า
อยากออกโทรทัศน์ อยากออกทีวี อยากเป็นดาราเอาซั่นวะ เฮ็ดจังไดเนาะสิได้เป็นดารา เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังพี่น้องเดี๋ยวจะเข้าขอกินน้ำก่อนเผ็ดแห้ง <laughs> บ่ไหวบ่ไหว เผ็ดหลายเผ็ดหลาย
อ่ะมาเข้าเรื่องกันเลย ก็จะเล่าให้ฟังครับ ก็แต่ก่อนอยาก คือว่าอยากจะเป็นดาราคือเขาอยากสิไป เอ่องาน เหตุงานคือเขา ได้ออกกล้องคือเขา เออ ก็ได้เข้าไปครับผม ไปส่วนหนึ่ง จังหวะแรกก็เป็นเด็กคอนวอย เออเป็นเด็กคอนวอยขนนั่นขนนี่ขนสายไฟขนสากแน่หยังแน่จังซี่นะพี่น้อง ก็อยากเป็นคือเขา ก็เข้าไปเฮ็ด ว่าโอ้ย อย่างน้อยก็ได้เห็นดาราก้าวขามาเครื่องนึงแล้วคิดจังซี่เด้เนาะ มาที่นี่ ตอนนี้เฮามีฝีมืออยู่เนาะการเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์เฮาก็เลยกลายเป็น ไปเฮ็ดฉากโฆษณา ไปเฮ็ดทีมอาร์ตก่อน ไปเฮ็ดทีมอาร์ต ไปเฮ็ดทีมอาร์ตเป็นอยู่ไปเฮ็ดฉาก เกี่ยวกับทีมอาร์ต ถ้าพวกนักแสดงพวกนักดาราก็จะรู้จักอะครับพวกทีมอาร์ตพวกอะไร อืม เอฟ ซี ก็น่าจะรู้จักครับผมก็ไปเป็น โอ้ยพี่น้อง เงินมัน เฮ็ดไปเฮ็ดมาเอาบางทีก็บ่ได้หลับบ่ได้นอน เนาะ งานก็เร่ง กล้องก็ ฟ้าวถ่ายนักแสดงก็ฟ้าวถ่ายเดี๋ยวคิวมันสิบ่ได้จังซั่นจังซี่โอ้ยเร่งกันอีดูรุดคุกคักเฮ้ยมึงมาเอาเรื่องนี้เฮ้ยมึงเอาไอ้นี่ดิ วิ่งซ้ายวิ่งขวาอยู่นั่นล่ะ วิ่ง อ้าวสักพักคัดคัดเดี๋ยวเฮาเราไปเคลียร์อีก โรยดอกกุหลาบก็โรยผู้โรยก็โรยครับพอโรยเสร็จปุ๊บกล้องมันก็ต้องแม็กไปที่เก่าแม่นบ่ครับพี่น้อง เราต้องเก็บอยู่นั่นล่ะ แผนกเก็บก็เก็บอยู่นั่นล่ะ เฮาเป็นทีมอาร์ตเนาะเฮาก็เก็บอยู่นั่นล่ะว่า โอ้ โรย ประมาณ บางเทื่อ จังหวะมันได้มันก็ได้นะครับจังหวะมันบ่ได้ก็บ่ได้บางทีก็สิบกว่าครั้งยี่สิบกว่าครั้งละคัดแล้วคัดอีกคัดแล้วคัดอีกพี่น้อง อันนี้แค่น้ำจิ้มเลยนี่เอ่อเกี่ยวกับเอ่อวงการนี่ ขนของขนหยังนี่บ่ต้องห่วงหนักมั่งเบามั่งครับผมแต่อาหารการกินนี่ เพียบในกองบ่ต้องยาก แซ่บอาหารก็แซ่บ เอ่อ ก็อยากสิไปเป็นดาราก็ เข้าไป เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่คือเขาโอ้ยมันบ่ได้เป็นง่ายๆเด้อครับพี่น้อง บ่ได้ไปไหนนะได้เป็นตัวประกอบจังซั่นล่ะอ่า ตัวประกอบคือเขานี่ไปถือเสียมจังซั่น เออได้ไปใส่อีโมงวิ่งเอาปืนไปยิงเขาจังซั่นอืมได้อยู่ แต่คนก็บ่ฮู้จักดอกว่าเป็นไผเห็นแวบเดียวทายก็ได้ ก็พู้นละ อย่างน้อยก็ได้ก้าวขาไปอยู่จุดจุดมองนั้นมองหนึ่ง ก็ได้ไปเฮ็ดในวงการนี้เป็นส่วนร่วม ในวงการโฆษณาวงการ เอ่อบันเทิง ก็เลยช่วงนี้ก็เลยแบบ ไม่ได้ทำ ช่วงนี้ก็คือหยุดมาเปิดธุรกิจของตัวเองนะครับผมแล้วก็มาทำช่องของตัวเองครับผม อ่าใครเข้ามาแล้วก็ฝากด้วยนะครับผมกดติดตามนะครับกดติดตามกินดีอร่อยดีนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนติ๊งติ๊งติ๊งนะครับผม ก็ ก็มีหลากหลายนะครับผมก็อยากที่เล่าให้ฟังนะครับเดี๋ยวมันจะเง่าเกินไปเดี๋ยวสิกินบ่เบิดเดี๋ยวมากินกันต่อบอกให้มันหายเผ็ดซื่อๆมา เมื่อกี้เฮ็ดหลายอย่างพี่น้อง งานกองถ่ายก็เฮ็ด งานเฟอร์นิเจอร์ก็เฮ็ดพี่น้อง ตกแต่งภายในครับ ตะกี้ก็เป็น ผู้รับเหมาแหละครับผมเดี๋ยวทุกมือนี้ว่าเป็นแล้ว เศร้า เศร้าครับ เฮ็ดอยู่ครับถ้ามีคนติดต่อมาแต่ช่วงนี้ก็ เบรกเบรกแน่บ่ได้เฮ็ดแน่ปฏิเสธแน่ครับผม ช่วงนี้ก็เศร้าเฮ็ด มา เปิดธุรกิจค้าขาย ครับผม ฮะ ถามมาเลยนะครับเกี่ยวกับ งานกองละครอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเกี่ยวกับ งานเฟอร์นิเจอร์นี่ครับงานเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งภายใน built-in ใครไม่มีความรู้เรื่อง กระเบื้องเอ้ยอะไรเอ้ยงานตกแต่งภายในนะครับถามมาได้ครับคอมเมนต์ถามได้เรายินดีให้คำปรึกษายินดีเอ่อให้คำตอบคือประสบการณ์นี้เรารู้เราก็อยากเผยแพร่ให้พี่ เอฟ ซี ท่านผู้ชม เอ่อได้รู้กันนะครับว่าอันนี้เป็นยังไงงานเฟอร์นิเจอร์ตู้ built-in เตียงเติงอะไรเงี้ยอยากเปลี่ยนสีใหม่อยาก renovate ใหม่แบบไหนแบบไหนอะไรเงี้ยก็ทักมาถามเราได้นะครับผม ถามได้คอมเมนต์ถามได้นะครับกินดีอร่อยดีนะครับผม อ่า เข้าไปคอมเมนต์ได้ครับผมหรือช่อง ที่ YouTube เราก็ได้นะครับผมช่องที่ YouTube เราก็มีครับ ถามได้ กินดีอร่อยดีเหมือนกันครับผม ผมพูดเงินถามมา แปลกขึ้นกัน ถามว่าเป็นอย่างมักตะแคงกิน มักเฮ็ดตะแคงกินมักอ้าปากกินจังซี่ มันก็แปลกเลยถามอยู่นั่นล่ะพี่น้อง ผมว่ามันน่าเกลียดเลยนะคือบ่กินมันตรงๆจังซี่คือเฮากินข้าว เอ้า มันก็สูตรไผสูตรมันเนาะ ผู้ใดกินคำใหญ่บางเที่ยมันก็สิหกแม่นบ่ล่ะพี่น้อง เออ อืมจังซี่เบิ่งนี่ล่ะคำจังซี่พี่น้องใหญ่ๆจังซี่เจ้าสิกินตรงได้บ่มันก็เหี่ยออกเบิดดีแล้วเนาะ กินให้เบิ่งแหน่ผู้ใดกินได้ เบิ่งนี่คำใหญ่ๆจังซี่เขาก็ต้องตะแคงแหน่อ้าปากกว้างๆยัดลงไปนั่นตัว อืม อืมอืม แซ่บ โอ้ เผ็ดเผ็ด โอ้ น้ำกระสอบครับน้ำกระสอบ เป็นโตเลยครับผม เห็นไหมครับ เป็นโตเลยเด็กพี่น้อง อืม
อยากกิน
นี่ครับผม น้ำสาดลงไป อืมครับยังเหลือขึงไปบางทีมันแก่อย่างเงี้ย นี่ ข่อยละเบื่อพี่น้อง กินแมงทั้งเปลือกโลดนี่กินจังสีเลยนี่เห็นว่านี่ พี่น้อง อืม เบื่อแห้งมันแก่ยากไงมองนี่แกะจนเจ็บเล็บโอ้ยจุ่มกินทั้งเปลือกโลดเบิ่งบาน อืม งอ กบกัน เนี่ยเดี๋ยวนี้ไว้กินสุดท้าย
มันร้อนนะลูกร้อนนะ
โอ้คงบ่ไหวแล้วพี่น้องได้ซ้ำนี่ละ อ่ะ อย่างนั้น ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาดูนะครับผมเข้ามาติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม ก็ฝากด้วยนะครับผมผลงานนะครับผมกินดีอร่อยดีนะครับผม ฝากด้วยครับไม่ว่าเพจ Facebook นะครับผมเพจ Facebook ของเรานะครับ ก็กินดีอร่อยดี แล้วก็ช่อง YouTube กินดีอร่อยดีครับผม อย่าลืม กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปครับผม สำหรับวันนี้ขอจบเพลงคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ